จุดทางเดินตรงนี้คือ ริมหน้าผาชั้น 6 นะครับ ตรงนี้ก็หวาดเสียวดีฮะ ริมหน้าผาจริงๆเลย สิ่งที่เขาค้ำยันพื้นอยู่ก็คือ ไม้ตอกลิ่มติดหน้าผานะครับ อยู่ที่ริมหน้าผาสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ จุดชมวิวภูลังกาฮะแต่วันนี้ฟ้าไม่ค่อยสว่างฮะก็เลยมองไม่เห็นภูลังกาถ้ำนาคาฮะภูลังกาถ้ำนาคาก็คือที่เดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำฮะสถานที่ผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมกันครับ เป็นถ้ำ ถ้ำทางอีสานนี่จะไม่เหมือนถ้ำทางภาคกลางหรือภาคเหนือนะครับ ถ้ำทางภาคกลางหรือภาคเหนือก็จะเป็นโพรงเข้าไปมีหินงอกหินย้อย แต่ถ้ำทางภาคอีสานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรมอยู่ ก็จะเป็นเพียงแค่หน้าผาหรือเชิงเขา เชิงหน้าผา เท่านั้นเองครับ ก็จะเรียกว่าเป็นถ้ำแล้ว นี่คือทางเดินฮะติดริมหน้าผาชั้น 6 ครับ สูงมากครับ สูงแล้วก็เสียวด้วยนะ ทางเดินริมหน้าผาครับ ดูเอง เป็นไม้ครับ ไม่ใช่เป็นปูนเป็นเหล็กนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ด้วยใจสงบฮะใจไม่ต้องวอกแวกฮะความกลัวทำให้เราไม่กล้าเดินต่อไป ที่นี่แข็งแรงฮะไม่ต้องกลัวครับ ปลอดภัยดี แต่ว่าสถานที่มันดูน่ากลัว เพราะว่ามันอยู่ติดริมหน้าผา หน้าผานะชั้น 5ที่เราผ่านเห็นว่าด้านล่างนะครับชั้นคือชั้น 5แล้วนี่ก็คือชั้น 6ริมหน้าผา นั่นแหละครับ ที่เราจะเดี๋ยวเราต้องเดินไป เขาเสียบไม้อยู่ที่ริมหน้าผา หน้าผาอันสูงชันครับ สูงมากเลยไม่รู้ตึกหลายสิบชั้นฮะ20 30 40ชั้น50ชั้น สูงฮะดูเลย ดูยอดไม้ครับ ยอดต้นยาง ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นที่ปฏิบัติธรรมตามริมหน้าผาครับ เป็นถ้ำแหล่งนี้ฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ปฏิบัติธรรมที่นี่จนบรรลุมาเยอะแล้วครับ เป็นเกจิอาจารย์ดังๆหลายท่านครับ อันนี้เขาทำเป็นหลังคายื่นมาสำหรับผู้ทรงศีลมานั่งปฏิบัติธรรมฮะเงียบๆสงบยามค่ำคืน ที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี่คือชั้น 5นะครับ ทางเดินริมภูเขา ส่วนตรงนี้คือชั้น 6 ด้านบนนี้ครับ ทางเดินริมเขาครับ สูงมากครับ สูงชัน มองลงไปก็ใจสั่นใจสั่นใจหวิวเหมือนกันนะครับ เราก็พยายามทำใจให้สงบแล้วครับ แต่มันก็เกิดการหวั่นหวั่นอยู่เหมือนกันครับ หวั่นหวั่นวิววิวฮะ เพราะว่าสะพานนี้เกาะอยู่ริม ภูเขาริมหน้าผาเลยครับ ยึดด้วยไม้ทุกอย่างคือไม้หมดครับ นี่คือโครงสร้างของสะพาน สูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พามาเดินอยู่ชั้น 6 วัดภูทอกฮะ นี่คือฐานรากของพื้น ชั้น 6ฮะ ที่วัดภูทอกหวาดเสียวครับตรงนี้ พอพูดคำว่าหวาดเสียวเราก็เสียวเหมือนกันนะมือไม้สั่นขาสั่นครับ สั่นแต่ว่าสูงวัยคนนี้สั่นสู้นะ ไม่ใช่สั่นถอยครับ คุยหน่อยอีอี เดินไปเรื่อยๆครับชั้น6ครับกำลังเดินอยู่ชั้น6ฮะหินที่นี่สวยงามมากมากเลยครับ หินแตกขึ้นมา เป็นประติมากรรมหินก็ว่าได้ฮะสวยงามมากครับ หินสีส้มฮะ นี่เราถึงได้บอกว่าสูงวัยที่อยู่ทางบ้านกดติดตามผมไว้นะครับผมจะเอาคลิปดีๆเอาภาพดีๆเอาสถานที่สวยๆแปลกๆมาฝากครับ สูงวัยต้องไปเที่ยว หินตรงนี้สวยงามมากครับ เป็นเกล็ดเป็นลายฮะ ยื่นเข้ายื่นออกครับสวยงามมากเลยหินชั้น6ครับ สูงวัยต้องไปเที่ยวครับพาอยู่เดินอยู่ที่ภูทอกชั้น6ยังอยู่ชั้น6อยู่นะครับเดินมาที่มุมภูเขา จะบอกว่าริมหน้าผาก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราเดินมานี่มันเป็นหน้าผาติดภูเขาสูงตลอดฮะเขาทำทางเดิน ติดทางเดิน ทางเดินที่ติดภูเขา ยิ่งฝ่าหน้าผาครับ ทุกทางเดินคือหน้าผาหมดเลยหน้าผารอบหมดเลยครับ ด้านล่างก็คือวัดนะครับที่วัด เห็นพระเจดีย์พระอาจารย์จวนครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์มรรคแปด เนี่ย ทุกทางเดิน บนภูทอกฮะคือหน้าผาหมดเลย เดินด้วยใจสงบครับ เดินด้วย ความเสียวมีความเสียวอยู่ในใจแล้วก็ข่มความเสียวฮะว่าไม่ให้มันเสียว แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆชมวิวไปฮะบรรยากาศดี สดชื่นฮะ ด้านนี้ก็จะ เป็นทิศตะวันตกแดดจะส่องฮะ บางช่วงก็ร่มบางช่วงก็แดดจ้า เพราะว่าตอนนี้เวลา 4 โมงกว่าแล้ว สูงวัยก็ยังเดินอยู่เนี่ย เอาคลิปดีๆมาฝากคนทางบ้านครับ หินสวย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่มีธงด้านบนนู้นนะครับ ชั้น 7 ชั้น 6 มองเราไปชั้นล่างฮะ ทางเดิน น่าเป็นหน้าผาชั้นบน ชั้นบนสูงสุดที่มีธงชาติอยู่นั่นก็คือ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฮะ ชั้น 7ข้างบนจะเป็นป่าแล้ว ชั้นสุดท้าย ทางเดินริมหน้าผาครับ ริมหน้าผาหมดทุกจุดฮะที่เราเดินมา ที่นี่หินสวยครับดูครับ หินนี่ หินนี่เป็นเกล็ดเกล็ด เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยฮะแต่ที่นี่หินที่นี่จะไม่เหมือนเกล็ดงูนะครับ ไม่เหมือนที่ถ้ำนาคา หินซันแคกเหมือนกันครับ แต่ความสวยมันคนละแบบคนละอย่าง นั่นแหละครับ ตรงนี้สูงวัยก็ขาสั่นนะครับ มองดูเลยครับ เป็นทางบันไดไม้โดยตลอดเลยเนี่ย มองลงไปขาสั่นใจหวิว มือไม้ถือกล้องอยู่ก็รีบจับอย่างแน่นกลัวจะหล่นลงไป สวยมากครับ นู่นนะครับ เส้นทางที่เราเดินผ่านมา สวยครับ ผมเอาภาพดีๆมาฝากสวสูงวัยและทุกๆคนที่ไม่มีเวลาออกมาอยู่ที่อยู่ทางบ้านครับ เอาคลิปดีๆมาฝาก กดติดตามและช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หินสูงหน้าผา สวยงามมากครับขึ้นมาที่นี่ผู้แห่งหนที่ผมไปครับ ผมเอาจัดสรรที่สวยๆมาฝากคนอยู่ทางบ้านทั้งนั้น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้น 7ครับ ชั้น 7ก็จะเป็นสะพานไม้ สูงชันเหมือนเดิมฮะแต่ละชั้นก็เป็นสะพานไม้สูงชัน แต่ก็ทำแข็งแรงแน่นหนา ไม่น่ากลัวครับ แต่จริงๆก็น่ากลัวนะครับ แต่เราต้องบอกตัวเองว่าเดินบนภูทอกคือต้องบอกว่าไม่น่ากลัวทุกจุดที่เราเดินไป เพราะจริงๆแล้วมันน่ากลัวที่ทุกจุดที่เดินผ่านครับ มันเป็นหน้าผาทุกจุดเลย ที่นี่ชั้น 7ก็จะเป็นชั้นสูงสุดฮะ จะเป็นป่า มีต้นไม้อยู่ ยอดเขาเนี่ยแหละครับ ที่เห็นคืออยู่เงี้ยครับ ไม่มีอะไรแล้ว เป็นป่า เป็นป่าไม้เป็นป่าธรรมชาติบนยอดเขาครับ เราก็สุดที่ชั้น 7นี่แหละครับ ตรงนี้ทางเดินครับ ชั้น 7ด้านพุทธวิถีครับ ชั้น 7อีกด้านก็จะเป็นป่า ข้างบนก็จะเป็นถ้ำฮะ ขึ้นไปไหว้พระข้างบนได้ ถ้ำครับ อันนี้คือถ้ำบริเวณชั้น 7ครับ ด้านพุทธวิถีนะครับ ก็จะเป็นชั้นสูงสุดฮะของที่นี่ ชะง่อนผาครับ ที่สุดท้าย ทางเดินชั้น 6ฮะ ที่เป็นพื้นหินฮะ ก็จะมีหินสวยงามมากฮะ หินทราย ณ จุดภายในนี้ เขาเรียกว่าพุทธวิหาร เป็นที่พระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งเสด็จมาประดับขันธ์นิพพาน